สวัสดีค่ะ ฉันชื่อ Auron ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ Xin chào, mình là Auron. Hôm nay chúng ta sẽ cùng đến với The Boss, A Boss and a Baby tập 4 nha. Go!
แต่จริงๆอ่ะแค่ผมกลับมาให้เขาเห็นหน้าก็พอแล้วอ่ะเยอะๆเข้าเดี๋ยวแม่รำคาญนะบอสดีไม่ดีนะแม่ไล่ผมกลับบ้านก่อนกำหนด
นี่ขนาดแม่คุณยังทนไม่ได้เหรอครับ
ก็ที่ผมโดนส่งไปเรียนกรุงเทพอ่ะเพราะอย่างนี้แหละแม่กับยายอ่ะฟังผมจนปวดหูเขาก็เลยยอมควักเงินจ่ายเพื่อส่งผมไปในไกลๆอ่ะมีแต่บอสนี่แหละที่ดูอยากอยู่ใกล้ผมขนาดนั้น
ผมเคยพูดเหรอครับ
Ờ,
โอ้โห
đúng rồi.
บอสไม่พูดก็เหมือนพูดทำไมหลงเสน่ห์ผมแล้วดิ
ใช่ <laughs> Thôi, mẹ biết mẹ buồn đó. Đứng, đứng. Làm gì vậy?
เฮ้ยบอสจะเข้ามาใกล้ทำไมเนี่ย
ผมจะบอกอะไรคุณให้นะครับเวลาผมทำธุรกิจเนี่ยผมคำนึงถึงผลตอบแทนเสมอเดี๋ยวอีกไม่นานคุณก็จะเข้าใจเองว่าใครกันแน่ที่หลงเสน่ห์
โอ้ยพูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลยไปดีกว่าไปเร็วบอสบอสเร็วๆ
นี่อย่าบอกนะว่าคุณจะพาผมไปเที่ยวด้วยซากเหล็กคันนี้
บอสกล้ามากนะที่มาเรียกพี่ชายผมว่าซากเลย
มันอายุเยอะกว่าคุณอีกเหรออะไรอะไรเฮ้ยอะไรทำอะไรคุณแตะอ่างผมปะเนี่ย
ฝากหน่อยนะแม่
วางไว้นั่นนะลูก
คุณโยนมันแบบนั้นถ้ามันพังขึ้นมาเราอาจจะกลับบ้านกันไม่ได้นะครับ
รถคันละตั้งหลายล้านถ้าโยนแค่นี้เราพังนะบอสไปฟ้องศาลคุ้มครองผู้บริโภคได้เลย
ถ้าคุณอยากกินลมชมวิวมากนักอะรถผมมีซันรูฟนะครับเดี๋ยวเปิดประทุนให้แล้วคุณก็โผล่หน้าไปเหมือนหมาโกลเด้น
ผมไม่ใช่หมานะบอส
ก็เหมือน
ไปไป
ก็ไป
พาไปเที่ยว
ไม่ไป
งั้นไม่ต้องกินข้าวเย็น
จะไปก็ไป
เออมาทั้งทีก็ต้องไปเที่ยวดิบอส
เป็นเวรเป็นกรรมอะไรของกู
Nghiệp gì nghiệp anh chọn với ai chọn trời.
มานั่งได้เลย
Đội mũ bảo hiểm vô hai đứa ơi.
À, đúng rồi.
ไม่ต้องกลัวนะบอส ผมมาหัดขับใน GTA จนชินแล้ว
ในเกมกับชีวิตจริงไม่เหมือนกันนะครับ
ล้อเล่นน่า เด็กต่างจังหวัดอย่างผมอ่ะ ขี่มอไซค์เป็นตั้งแต่ 7-8 ขวบแล้ว
แล้วมันถูกต้องแล้วเหรอ
Không phải là đi lên trong mới đúng hả?
ครับ 7-8 ขวบนี่ยังทำใบขับขี่ไม่ได้นะ
ถ้าไม่ขี่มอไซค์ก็ต้องเดินเอาบอส จับมันแน่นะบอส เดี๋ยวผมจะแว้นละ
สภาพที่ล้อจะหลุดนำตัวรถแบบนี้เหรอครับนี่ผมพูดจริงๆนะขับได้50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เก่งแล้วไอ้คันเนี้ย
Trời anh cằn nhằn hoài luôn á.
พูดอย่างนี้ขึ้นเลย
เฮ้ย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 มันเร็วอ่ะผมขอจับเอวนะ
โจ๊กใส่ทุกอย่าง2ถ้วยครับว่ากินโจ๊กได้ใช่ปะเดี๋ยวกินโจ๊กเสร็จอ่ะผมพากินโรตีเจ้าเด็ดโคตรแซ่บบอกเลย เออขอบคุณครับเฮีย
ถ้าผมบอกว่าผมอิ่มตั้งแต่อาหารเช้าแม่คุณแล้วเนี่ยคุณจะโกรธผมไหม
เดี๋ยวบอสนั่งมอไซค์เขย่าเขย่า2ทีก็หิวแล้วกระเพาะคนเราอะนะทำงานดีจะตายเผลอๆอะทำงานดีกว่าที่แจ็คทำให้บอสอีก
นี่คุณเอาคนกับกระเพาะมาเทียบกันอย่างนั้นเหรอครับ
กินครับบอสกินอร่อยนะ
รู้สึกแปลกๆบ้างไหมเนี่ย
ไม่นะครับทำไมหรอ
ผมรู้สึกเหมือนคนที่ร้านเขากำลัง มองก็พูดถึงเราอยู่นะ
เฮ้ยไม่มีอะไรหรอกบอส ชุมชนมันเล็กคนแถวนี้เขารู้จักกันหมด พอเห็นบอสไม่คุ้นหน้าเขาก็เลยมองอ่ะ
Ừ, cũng giống ở quê mình nhỉ.
อย่างนั้นเหรอครับ
บอสอยากไปไหนอีกปะ
แล้วแต่คุณเลยครับ นี่ คุณสั่งมาดูเหรอ
เปล่าสักหน่อย เออบอส เดี๋ยวผมขอแวะที่ที่หนึ่งก่อนนะแล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยวต่อ
เอาสิครับ
Rồi, một câu chuyện nhẹ về quá khứ nè.
เออบอส ผมจะฝึกงานจบอะนะ บอสจะร้องไห้ปะ
ถ้าผมร้องไห้จริงๆอ่ะ คุณจะทำยังไงครับ
ทำไงได้อะ โตนะบอสอย่างงอแงดิ
ผมมีอะไรจะถามคุณหน่อย มันอาจจะดูไม่น่าถามเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าผมอยากรับคุณเข้ามาทำงานประจำที่บริษัท คุณจะว่ายังไง
โอ๊ยไม่เอาอ่ะไม่ชอบ
ที่ตอบไม่คิดเลยเหรอครับ ไม่ชอบงานหรือไม่ชอบผม
ไม่ชอบคุณ
ก็ไม่ชอบมันทั้งสองอย่างนั่นแหละ
คุณไม่ชอบผมจริงๆเหรอ
เออบอส
ว่าไงครับ
บอสรู้ตัวตั้งแต่ตอนไหนอะ ว่าตัวเองไม่ได้ชอบผู้หญิงอะ
นานจนจำไม่ได้แล้วอะครับ เด็กๆแม่ผมเคยพาไปนั่งสมาธิที่วัดด้วยนะ เพราะเขาคิดว่ามันจะทำให้ผมหายจากการเป็นแบบนี้ได้
โห ในสายตาผู้ใหญ่เนี่ย มันดูแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาทำหลายอย่างเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ผมหายจากการเป็นแบบนี้ได้อะ แต่สุดท้ายเขาก็ท้อไปเอง
คนเป็นพ่อเป็นแม่ ทำให้เราเกิดมาก็จริงนะ แต่สุดท้ายแล้ว ก็ชีวิตใครชีวิตมันปะ
ก็จริงครับ แล้ว ทำไมคุณถึงมาถามผมล่ะครับ
ผมอยากรู้ว่า บอสรู้ตัวเองได้ไง ว่าคนนี้คือใช่
ผมถามคุณอย่างนี้แล้วกัน คุณเคยรักหรือชอบใครบ้างไหมล่ะครับ
ชานมสูตรพิสดารที่ไม่มีคนกินมาแล้วครับ
เช เชไม่ปล่อยใจ หืม ก็อร่อยอ่ะเชต้องลองชิมดูจริง ลอง เป็นไง อร่อยดิ
แหละ
โอ้เชโคตรไร้รสนิยมเลย
อะไรอ่ะสอนบ้างดิ
ไม่บอก
เคยดิ
มันไม่เกี่ยวหรอกว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย แค่รู้สึกรัก นั่นคือใช่แล้วครับ เหมือนที่คุณกำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้ไง
Ủa anh trai người ta đã nói gì đâu mà anh biết người ta đang nghĩ gì?
อะไรของบอสเนี่ย รู้สึกบ้าอะไรล่ะ ลุก จะรีบไปต่อไม่ไปก็เดินกลับเองนะ
ขาผมลุกไม่ไหวอะ
ไม่ไปก็เดินกลับเองนะจ๊ะ
เช
เร็ว
ของกูไปไหนมานี่เลยของของบ้านกูมา
กู
เอาคืนมา
ปล่อยกู
มานี่ ไอ้ขี้ขโมยมานี่เอาของที่บ้านกูคืนมาเดี๋ยวนี้เลย
ของพี่กูไม่ใช่ของมึง
มานี่
ปล่อย บอสเราอยู่นี่นะครับ
เฮ้ยแต่ว่า
ผมขอร้อง ปล่อย
ออกไปจากบ้านกูเลยนะ
เฮ้ยหยุด มึงจะมาเสือกแล้วปะมันใช่เวลาไหมไอ้ทูบแล้วนี่กลับมาทำไมไหนตอนแรกบอกจะไม่กลับไง
พวกมึงสองคนออกไปเลยนะไป
เฮ้ย เช
ไป
เฮ้ย เฮ้ยบอส เฮ้ยคุณเป็นไรเปล่า
ออกจากบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นฉันจะแจ้งความ ออกไปออกไป
ไปเถอะบอสผมไม่อยากให้บอสเดือดร้อนไปด้วยอะ
ออกไป
พวกมึงไปเลยนะแล้วไม่ต้องกลับมาอีกแล้วเว้ย
แล้วผมค่อยเล่าให้ฟังนะ
เอาไว้คุณพร้อม เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะ
ขอบคุณนะครับ
คุณนอนก่อนเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวถึงกรุงเทพเดี๋ยวผมบอก
แม่เพิ่งบอกให้ช่วยบอสดูทางเอง
นี่ แม่คุณคงไม่รู้จัก Google Maps สินะ
นี่บอสว่าแม่ผม low-tech เหรอ ก็จริงอะ
เลิกเถียงกันสักพักแล้วพักผ่อนได้ไหมครับ
ครับพ่อ พอใจยัง
Hôm trước mới xin vía ai trời?
ยังครับ นี่ต้องห่มผ้าให้คุณด้วย
Kin. Hôm trước mới xin vía Kin, hôm nay xin vía Boss. Cần tìm một anh người yêu đẹp trai giàu có và thịnh vượng.
ขอบคุณนะครับบอส วันนี้ผมพาบอส ลำบากหลายเรื่องเลยอะ
ไม่เป็นไรครับ
แล้วก็ ขอโทษที่ทำให้ทริปไม่สนุกนะครับ
แต่ผมดีใจนะ ที่ได้อยู่คุณในช่วงเวลาแบบนี้ นอนซะนะครับเด็กดี อืม <laughs>
โห ไปอดหลับอดนอนมาจากไหนวะเนี่ย บอสกู
กาแฟมาแล้วค่ะ
Rồi xong. Mô típ quen thuộc.
สวัสดีครับ
Ừ. สวัสดีค่ะ
ขอโทษครับ พอดีไม่รู้ว่าบอสมีแขก
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ คือพอดีผมไม่ใช่แขก
ผมเอากาแฟมาให้บอสนะครับ งั้น เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้นะครับ
โอเคครับ
Trời ơi, sao nhìn tôi á? Người ta không phải là người yêu đâu bé ơi.
อ้าว อยู่เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ไปอดหลับอดนอนมาจากไหนเนี่ย
เมื่อกี้เชเข้ามาเหรอ
ไอเด็กคนเมื่อกี้เหรอ ที่กูเคยเล่าให้ฟังอ่ะ เฮ้ย น่ารักนะเนี่ย
อยู่เจอเขาด้วยเหรอ
น้องเขาเอากาแฟมาให้ตอนไออยู่ในห้องพอดีอะ
แล้วทำไมไม่ปลุก
ยูหลับเป็นตายขนาดนั้นใครจะปลุกไหวอะแล้วว่าแต่ไปบุกบ้านเขามาเป็นไงบ้างยิ้มขนาดนี้เรื่องดีต้องเกิดขึ้นชัวร์เลยใช่ปะ
ก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะ
ยังไงอะเล่าให้ฟังหน่อยดิจะได้ช่วยถูก
ตอนแรกก็เหมือนจะดีนะแต่เกิดเรื่องขึ้นซะก่อนแล้วเขาก็ไม่ยอมเล่าให้ไอฟังว่าเกิดอะไรเหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่ต้องใช้เวลาสักพักอะ
นี่ยู recap ให้ตัวเองเข้าใจคนเดียว
ถ้าเข้าใจง่ายๆนะก็ดี
สรุปเข้ากันได้ไหม
ไอ้แหลมมันเป็นโควิดปะเนี่ย
โอ้โหโรคโคตรเก่าป่านเนี้ยเขามีภูมิ300,000กันทั้งประเทศแล้วพี่
เป็นแล้วก็เป็นอีกได้
เจ๊
โอ้ยเจ๊จะตายเพราะเจ๊นี่แหละ
ดูแลตัวเองด้วยผมไม่สบาย
เข้าใจไหม
ดีนะ
ไม่อะไร
วันนี้กาแฟอร่อยดีนะครับ
Dối. Trời ơi em dối thiệt kìa, trời ơi trời.
คุณหน่อย วันนี้ผมไม่เข้าออฟฟิศแล้วนะครับเจอกันประชุมพรุ่งนี้ทีเดียวเลย
ค่ะบอส
Thì mới không có thực tập sinh nào mà có cái nết này hết trơn. Nết này là nết phu nhân giám đốc.
ว้าวตายแล้วเก่ากำลังจะรื้อฟื้น
ตั้งแต่คุณบอสกลับมาจากต่างประเทศนะ
Trời ơi.
ก็เห็นตัวติดกับบอสตลอดเลย
Boss.
กันนะช่วยทำให้บอสดูสดใสขึ้นอีกนิดนึงนะ
จริงเจ๊
เขินอ่ะ
นี่ยูยิ้มอะไรตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเนี่ย
ดูไม่ออกเหรอ
เรื่อง
Hửng.
ก็เลยน้องเชไง
ดูออกดิ ตึงๆแปลกๆหรือว่าไอ้ทำอะไรผิดไปอะ
ไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกแต่ยูอะทำถูกแล้วยูอะต้องขอบคุณไอนะ
ยูพูดอะไรอะไอไม่เข้าใจ
ก็น้องเชอะเขาหึงยูไง ดูไม่ออกเหรอ
พี่แจ็ค วันนี้ไม่กลับด้วยนะ
วันนี้เรามีนัดที่ร้านเฮียตั้มไม่ใช่
มีนัดเพื่อนมัธยมอ่ะ
Bạn cấp 3 đồ.
ดูไม่ออกเหรอ
ถ้าดึกก็บอกกูแล้วกันกูไปรับ
ไม่ต้องกลับเองได้ เป็นเรื่องของมันวะ
ก็ต้องเชอ่ะ เขาหึงอยู่ไง
ฮัลโหล
บอส
นี่เดี๋ยวนี้ถึงขั้นนอนไม่หลับถ้าไม่ได้ยินเสียงผมเลยเหรอครับ
มาหาผมหน่อย
คุณอยู่ที่ไหนอะ
Lo luyện.
เฮ้ยชนเว้ยชนเว้ย ไป
เป็นไงบ้างวะเช ตั้งแต่เกิดเรื่องก็ไม่เจอมึงเลย
เรื่องอะไรวะ
ก็เรื่องเทียนไง เสียใจด้วยนะมึงทั้งลูกทั้งเมีย ตายพร้อมกันเลย
ใจเย็นนะเชแม่งเมาแล้วก็พูดไปเรื่อยอ่ะ
เด็กในท้องอาจจะไม่ใช่ลูกมึงก็ได้มึงก็รู้นี่ว่าไอ้เทียนน่ะ แม่งเป็นเหี้ย
เฮ้ยสัตว์เทียนไม่เคยทำอะไรอย่างนั้นนะเว้ย
เทียนมันมั่ว
ไอ้เหี้ย
ใจเย็นก่อน
เทียนน่ะเป็นคนดีดีกว่าจะมาเป็นขี้ปากคนเหี้ย
พูดอย่างนี้ได้ไงวะ
มึงห้ามพูดแบบนี้เข้าใจปะหยุดเลยเรื่องเหี้ยอะไรบ้างอะ
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
Đó tên là Tian đã mất và mất lúc đang
เรียบร้อยไหมครับ ขอบคุณนะครับ เช เชครับ เช
บอส ครับ
ให้ผมโทรหาแจ็คไหม
อย่าครับบอส ผมไม่อยากให้พวกพี่ๆมันรู้อะ กลัวมันคิดมากอะ
งั้นเดี๋ยวผมไปส่งคุณที่หอ
อยากอยู่กับบอสอะ
Trời ơi, nhưng mà con mèo anh không vác con mèo này về là chết anh luôn.
นี่เหมือนไม่ใช่บอสที่ผมรู้จักเลยอะ
ครับ
บอสต้องด่าที่ผมก่อเรื่องจนเข้าโรงพักแล้วปะ
นี่ก็ไม่ใช่เชที่ผมรู้จักเหมือนกันนะ ด่าไปแล้วจะได้อะไรขึ้นมาครับ ผมต่อยเขาไปแล้วผมจ่ายค่าปรับให้คุณไปแล้ว จะมีก็แต่ คุณมีอะไรจะพูดผมไหมล่ะ ไม่รู้ว่าเรื่องนี้คุณต้องรู้หรือเปล่านะครับ ผมอยากเล่าให้คุณฟัง ตั้งแต่เกิดมา20 กว่าปี ผมไม่เคยทำแผลให้ใครเลยนะ รวมถึงตัวผมเองด้วย
Thì anh có để cho bản thân anh rơi vào nguy hiểm đâu.
แต่ผมทำแผลคุณแล้วตั้ง2 ครั้งอะ
พอจะบอกว่า
คุณแบบพิเศษสำหรับผมมากๆเลยนะครับ รู้ไหม
ไม่รู้
ผมอะ ชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง เทียน
อ้าวมาแล้วเหรอ
นี่เทียน เราคิดหาวิธีหาเงินออกแล้วนะ อย่าว่าแต่เงินไปสอบเข้ามหาลัยเลย จะย้ายไปกรุงเทพอ่ะ หรือย้ายไปต่างประเทศเลยก็ได้
ยังไงอ่ะ
ก็เทียนอะร้องเพลงเพราะใช่ปะ เดี๋ยวนี้เขาฮิตทำ cover กัน เทียนอะก็แค่ร้องเพลง ส่วนเรื่องตัดต่อกับทำดนตรีอะเดี๋ยวเราขอเวลาไปศึกษาแป๊บหนึ่งแล้วมาช่วยเทียนนะ เมื่อกี้ลองดูก็ไม่น่ายากอะ
เรากลัวจะไม่ทันอะดิ
เฮ้ย อย่าเพิ่งท้อดิ สอบเข้ามหาลัยอ่ะอีกตั้งหลายเดือน ผมเพิ่งรู้ว่าที่เทียนบอกว่าไม่ทันอ่ะ มันไม่ใช่หาเงินไม่ทัน ตอนนั้นผมไม่รู้เลยว่าเทียนท้อง จนมาเจอศพเทียนลอยอยู่ที่บึงอ่ะ ชาวบ้านก็คิดว่าผมทำเทียนท้องแต่มันจะเป็นไปได้ไงอะบอส ผมกับเทียนเคยจับมือแค่ครั้งเดียวเอง ตอนที่ผมขอเทียนเป็นแฟน แล้วก็ถูกปฏิเสธ
เช ใครจะพูดยังไงก็ไม่สำคัญไม่ใช่เหรอครับ
สำคัญดีครับบอส ผมอยากให้ทุกคนเลิกมองเทียนไม่ดีอะจริงๆวันนั้นที่ชาวบ้านมองพวกเราแปลกๆอะมันเป็นเพราะว่าผมอะผมเป็นตัวน่ารังเกียจของชาวบ้าน
มันไม่ใช่ความผิดของคุณเลยนะ ไม่ว่าชาวบ้านเขาจะเชื่ออะไรมันก็ไม่สำคัญนะ
ผมผิดครับบอส ผิดที่ช่วยอะไรเทียนไม่ได้เลย
Boss của tôi. Đúng vậy.
ไม่ว่าเทียนจะเจอเรื่องร้ายอะไร แต่อย่างน้อยคุณก็เป็นเรื่องดีๆในชีวิตของเทียนนะ
Ờ. Rồi, đưa em về nhà rồi.
คืนนี้คุณนอนห้องผมแล้วกัน คืนขับไปส่งคุณตอนนี้นะ ฟ้าสว่างพอดีครับ
ว่าแต่อันนั้นอะชิมได้ไหมครับ
คุณเอาจริงเหรอ
ให้นอนตอนนี้นอนไม่หลับหรอกครับ ชิมนิดนึงจะได้หลับสบาย
Ủa vậy là thiệt à? Hơi cụt lủng nha. Đoạn này chưa tới nha.
เชี่ยเพื่อนกูทำอะไรบ้างวะเนี่ย
เจครับ
ฉันคงจะโชคดียิ่งกว่าใครเธอเป็นคนที่ใจพูดว่าดี
Ok, phim hả? Nhận xét phim. Lót tí.
Thiệt ra là tôi cần cái đoạn kể lại câu chuyện nó sâu sắc hơn một xíu á, mọi người. Tại vì cái đoạn kể về Thian, tức là Thian là người mà bé này thích. Rồi sau đó là Thian có thai xong rồi tự tử. Thì hiểu lầm, người dân rất là hiểu lầm về bạn nhỏ này, nhưng mà nó bị thiếu cái cảnh, tức là nó thiếu cái cảnh xúc tác, giống như là cái cảnh nhìn thấy Thian nổi lên mặt hồ chẳng hạn, rồi sau đó là cảm xúc của Chê lúc đó chẳng hạn, rồi tới cái đoạn là dân làng chỉ trích thằng nhỏ chẳng hạn, thì nó sẽ tới cao trào hơn. Còn tức là cảm giác thằng nhỏ nó vẫn có một cái nỗi gì đó hơi đau đớn trong lòng, nhưng mà cái cảnh đấy nó qua nhanh quá cho nên cảm giác nó cứ bị cụt lủn kiểu gì á. Ừ, tình tiết hơi nhanh. Nói chung là tóm lại bộ phim này thì mô típ nó cũng không mới lắm, cho nên là xem để thư giãn thôi. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. ขอบคุณนะคะ Bye bye.